สวัสดีค่ะมื้อนี้ชวนกินอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้เด้อค่ะยำวุ้นเส้นใส่หมูยอหมูสับค่ะ อืม แบบอยากกินอะไรแซ่บๆวันนี้ ช่วงนี้ปิดเทอม เลยหาอยากกินแบบ อาหารจานเดียว เพราะว่าเด็กๆก็ชอบค่ะ หน่อยก็มากกิน ใส่เครื่องแบบจุกๆเน้นๆ อืม มากิน สายแซ่บ สายแซ่บสายยำ อืม อร่อยค่ะ แซ่บหลายอืม เส้นเหนียวนุ่ม เมนูตามใจคนค่ะ คนกิน อยากกินหยังใส่ลงไป ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวค่ะ ลม เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วค่ะ เริ่มมีลมแล้วช่วง ลม ลมพัดวีวีค่ะ อืม กินอะไรก็อร่อยแซ่บ อยากบอกว่า อร่อยค่ะ